สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk นะคะ ในวันนี้แอดนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถเก๋งมือ 2 ราคาประหยัดค่ะทุกท่านน่าจัดไปใช้มากเลยนะคะ กันแดดกันฝนกันลม รับส่งลูกไปโรงเรียนก็ได้นะคะ คุ้มค่าเกินราคาค่ะคันนี้สภาพสวยเลยทีเดียว เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ รุ่นยอดนิยมเลยค่ะทุกท่าน ประหยัดน้ำมันเกียร์ออโต้นะคะ HONDA CITY ค่ะ รถยนต์ปี 03 สีบรอนซ์เงิน เกียร์ออโต้ รถอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ แถวลาดพร้าว 53 ค่ะ อยู่ตรงข้ามแมคโครวังหิน ราคาคันนี้ 65,000 บาทค่ะ ซื้อสดไม่มี VAT นะคะทุกท่าน 65,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี i-DSI ค่ะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ทรงดีราคาประหยัด เลขไมล์ 218,000 โลนะคะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วย มีชุดแต่งรอบคัน ล้อแม็กขอบ 17 ไม่มีชนหนัก ไม่เคยลุยน้ำ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ ขับดี แท่นเครื่อง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เพิ่งทำมานะคะ โดยรวมแล้วเก็บงานมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้แล้วค่ะทุกท่าน มีเพียงแค่สีสันภายนอกนะคะ ก็จะมีซีดริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะคะ เน้นไปตามสภาพเลยค่ะ ในราคา 65,000 บาท สนใจติดต่อดูรถทดลองขับ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายพร้อมกับ ID LINE นะคะ อยู่ใต้คลิป ติดต่อกันโดยตรงได้เลยค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ